ดีค่ะ วันนี้ แม่ขวัญเพิ่งเสร็จจากภารกิจค่ะ นี่เลย ไปจับนกกัน น้องไข่ตุ๋นค่ะทำเรื่องเช้านี้ ปล่อยให้เล่นบนคอนกับ กับไข่เจียวไข่ดาว เป็นเรื่องเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แบบพริบตาเดียวนะคะ ตีเล็กเห็นแต่ เห็นแต่แบบแค่แค่หางตาพริบเดียวคือหากันเป็นชั่วโมงเลยนะคะ หากันเป็นชั่วโมงเลย โอ้เหนื่อยมากจนแบบมองขึ้นท้องฟ้าจนแบบหน้ามืดเลยนะคะ ก็ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะคะ น้องๆก็ครบทั้งสามตัวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้หาเจอน่ะ เราทำยังไงกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เป็นประสบการณ์นะคะสำหรับคนที่นกหลุดนะคะ นกเพิ่งหัดบินหลุด แล้วเราใช้วิธีการให้พ่อเขานะคะ เป็นตัวไปเรียกนะคะ ให้เขา ส่งเสียงนะคะ เลยจะรู้เลยสามารถรู้ได้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่าไข่ตุ๋น
นี่นี่นี่ เห็นที่ชี้ไหม
ไข่ตุ๋นลงมาเร็ว
เห็นไหมพ่อ
อุ้ยแตง
ไข่ตุ๋น
แตงแตง
ต้องมายืดฝั่งนี้พอ
ระวังนะ มิ้นลังเบลเลอร์เลย
อันนี้ไม่ถึง
ต้องมายืดฝั่ง
เอาเอาเอานั่นน่ะยื่นให้พ่อเลยเดี๋ยวให้พ่อ พ่อให้มัน ขึ้นอีกทีนึง
ไม่เอาอันนี้ให้มันเกาะ
ให้มันเกาะเดินข้ามมาไง
ให้มันเกาะ
ไข่ตุ๋น
ก็ไปข้างหน้ามันแล้วให้มันเกาะ
เกาะแล้วเอามันยื่นขึ้นมา
อุ้ยมิ้น รังใหญ่
ตูนขึ้นมาลูก ตูน เร็ว เอาขึ้นมาลูก ไข่ต้มเรียกลิเร็วเร็ว
ต้องผิวปากให้ไข่ต้มแล้วไข่ต้มมันจะร้อง
เร็วขึ้นมาเร็ว
เรียกลูกสิ
ขึ้นมาเร็วลูก ขึ้นขึ้นขึ้น เออขึ้นเร็วเออ
เออเออ
น่ารักมาก เออ เก่ง ลูกเก่ง มา เก่งมาก เก่งมาก เก่งลูก
เบาๆ
เก่ง เก่ง น้องเก่งมากลูก ไข่ตุ๋นเก่งมาก อ่าไอ้ไอ้ครับ ไอ้ครับ อ่า มา มา
เอ้า
เอา
โอ้โห
ไข่ตุ๋นขึ้นมาใหม่ลูก ขึ้นดีๆ
เออ
ถ่ายดิ
ดึงไปทางพ่ออะไรก็ได้นะให้พ่อจับเลยก็ได้นะ
เออเออแล้วเข้าไปเลยพี่ ไม่ต้องเอาลงมา
นั่นไงนั่นไง
เห็นไหมเห็นไหมโอ้ย
จับไปเลยจับไปเลย
ไอ้ป๊าป๊าได้แล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยว จุ๊บจุ๊บจุ๊บกัน ขึ้นมาห้ามมัน เดี๋ยวมันบินตะเลิดไปแหม
โอ้ย
เล็กมารับอีกทีนึงเร็วๆ มามากำกันดีๆเนอะจะไปเฮือรุดมืออ้อมกำดีๆเต็มมือ เอาจับดีๆ มาแล้ว เด็กน้อยของแม่ โอ้ ไก่ตุนทำอย่างเงี้ยได้ยังไง
ใจหาย
นี่เลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ สำหรับ คนที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และ subscribe ให้ช่อง Teerek Channel นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย